สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้นะครับก็มาทุกท่านมารู้จักกับเหรียญหายากระดับตำนานของอำเภอสวีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อสอนนะครับ วัดนาสักนะครับ เป็นเหรียญที่ระบุพศเหรียญแรกของจังหวัดชุมพรนะครับ นั่นก็คือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับนี่ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสอนนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันห้านะครับ ตรงนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม นี่เท่าที่พบเจอก็พบเจอเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองแดงนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาส่งกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสอนนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับพื้นเหรียญนะครับมีความเล็กตึงนะครับ ดูนะครับแกะองค์หลวงพ่อสอนได้มีความคมชัดนะครับ เหรียญสมัยโบราณก็แกะเป็นศิลปะนูนต่ำนะครับแต่ จะมีความคมชัดอยู่ให้เห็นนะครับ นี่ นี่เหรียญรุ่นนี้จะระบุพศเป็นเหรียญแรกของจังหวัดชุมพรเลยนะครับ ก็คือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ นี่ดูนะครับกระหนกด้านข้างนะครับแกะได้มีความคมชัดนะครับ นี่สวยงามนะครับพื้นเหรียญ ของเหรียญนี้จะเป็น ที่ออกแดงๆนี่คือเป็นสนิมแดงของอัลปาก้านะครับ นี่ผ่านการใช้มาก็เลยทำให้เกิดสนิมแดงนะครับ ในเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่แกะพิมพ์ได้คมชัดนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่สอนวัดนาสักเลยนะครับ นี่ สุดคลาสสิกเลยนะครับ เหรียญเก่ารุ่นนี้นะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันห้านะครับ นี่ปรากฏสนิมแดงในเนื้อก้าแบบนี้ก็จะทำให้พิจารณาดูง่ายนะครับ นี่ดูความคมชัดนะครับ ยันนะครับคมชัดนะครับ กระหนกด้านข้างนะครับ นี่ตรงนี้เขียนว่าในการทำบุญนะครับ นี่ตรงนี้เป็นอักขระเลขยันนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ นี่ ตรงนี้จะเขียนว่าฉลองอายุปีที่หกสิบสี่นะครับผม นี่ หูเหรียญนะครับหูเหรียญเป็นเนื้อมีเนื้อ คือเนื้อปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ แบบนี้ดูง่ายมากเลยนะครับ นี่ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างของรุ่นนี้จะเป็นข้างเลื่อยนะครับ นี่สุดคลาสสิกมากเลยนะครับข้างเลื่อยจะเห็นรอยเลื่อยนะครับ นี่เป็นรอยเลื่อยเอาเลื่อยฉลุมาเลื่อยตามรอยของเหรียญนะครับ นี่ รอยเลื่อยนะครับ พิจารณาง่ายนะครับรอยเลื่อยจะเกิดแบบนี้นะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ เหรียญข้างเลื่อยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ คลาสสิกนี้นะครับเหรียญรุ่นเก่าเหรียญข้างเลื่อยสมัยเก่าๆนะครับ นี่ หลวงพ่อสอนท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ยุคแรกๆของจังหวัดชุมพรเลยนะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ ครบสูตรนะครับตามเหรียญเกจิอาจารย์โบราณของจังหวัดชุมพรนะครับ นี่สร้างน้อยหายากแน่นอนนะครับเรื่องราคาเล่นหานะครับ ในที่สภาพสวยๆนะครับก็จะปรากฏที่หลักหมื่นกลางๆเลยนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญตำนานเหรียญหายากของจังหวัดชุมพรนะครับ ชอบครับชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ นี่และจะนำภาพเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ ขอบคุณครับ